เห็นไหมพอเขาจ่อเราก็ปัด อืม อืม อืม
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูเรื่องของการ disarm หรือว่าการปลดอาวุธนะครับ ไม่ว่าอุปกรณ์ป้องกันตัวหรืออาวุธชนิดนั้นเนี่ยเป็นอะไรมีดไม้ปืนขวด
ตัวเตรียมตัว
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในมืออีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เราก็จะต้องปลดมาให้ได้นะครับสำหรับคนที่จะทำการปลดอาวุธเนี่ยในเรื่องของการฝึกจะต้องผ่านพื้นฐานการปัดการหลบนะครับ <coughs> การควบคุม นะครับ การทรงตัวหรือว่าการล็อกอะไรต่างๆต้องผ่านมาทั้งหมดแล้วนะครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมก็จะมีการหลบหลีกไปเหมือนกับ มันง่าย นะครับถ้าเราเข้าใจพื้นฐานแล้วผ่านการฝึกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมการปลดอะไรต่างๆมันก็จะทำไปได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่มีความเข้าใจในเรื่องของการปัดป้องกันหลบหลีกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความ เสี่ยงนะครับเสี่ยงค่อนข้างมาก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะแต่พอเราเข้าใจแล้วทุกอย่างมันจะดูเหมือนง่ายนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูการปัดเอ้ยการปลดอาวุธกัน การปลดอาวุธเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเขาเล่นงานตำแหน่งไหนหัวลำตัว หรือขานะครับ นักเรียนก็เพียงแค่ปัดให้เหมาะสมกับตำแหน่งนั้นๆนะครับแล้วก็หลบหลีกเพื่อลดแรงต้านหลังจากนั้นเราก็ปลดอาวุธไปเพื่อเอาอาวุธนั้นมาใช้หรือควบคุมเหตุการณ์นะครับก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับจะ เป็นตัวบ่งชี้ว่าเราควรจะทำยังไงหรือถ้าหากว่าไม่ออกไม่หลุดนะครับเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับนักเรียนจะต้องแก้ไขให้เป็นเอาละหวังว่าคงจะมีประโยชน์กันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ หวังว่าคลิปเมื่อกี้เนี่ยก็คงจะทำให้เราได้ความรู้ได้ความสนุกและก็ เข้าใจเรื่องของการป้องกันตัวการป้องกันภัยสังคมมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าถูกอกถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อให้เราได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง NAKZOOH ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับตอนนี้เนี่ยการเรียนแบบออนไลน์เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆและไม่ต่างจากการไปเรียนที่โรงยิมเลยเพราะจะมีครูคอยยืนให้คำแนะนำเราอยู่ผ่านกล้องรวมถึงเมื่อฝึกเสร็จก็จะมีสรุปการฝึกให้ที่สำคัญจะมีคลิปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฝึกนั้นๆโดยตรงให้กับเราเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าสนใจก็ลองดูรายละเอียดและแจ้งทางศูนย์ฝึกเข้ามาสวัสดีครับ